มื้อเช้าที่ไชยแสง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็นโรงแรมที่พัก ผมพักคืนละห้าร้อยนะ มีแบบนี้เลยนะ ดูดิ ดูคุณดูนี่ เยอะแยะไปหมดเลย ไม่ได้มีแค่นี้นะ มีข้าวต้มด้วย นี่ ตอนนี้เป็นไข่ตุ๋น เอาวันนี้เป็นต้มยำ โอ้โหเยอะแยะเลย ทีเด็ดมันอยู่เนี่ยฮะ เนี่ยอร่อยมาก ซอสเขาเนี่ย ซอสสลัด โอ้โห ดู ดูเยอะแยะเลย คือละห้าร้อยนะที่ผมพักเนี่ย กินแบบนี้เลยนะ นี่คุกกี้นมอร่อยมาก นี่มีน้ำส้ม มีนม น้ำใบเตย กาแฟตรงนี้นะ คืนละห้าร้อยนะ สิงห์บุรี เนี่ยมองออกไปจะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานั่งหน้านู่นอืม แต่ว่าเนี่ยคืนละห้าร้อยส่วน ดูแล้วเขาเติมตลอดนะน้องเขามาเติมเหมือนกันนะเอาไข่มาเติมเป็นจานๆเลยดู อะไรหมดเขาเติมตลอดที่เนี้ย ลองมาพักกันดูนะ มันมีหลายราคา แต่ผมพักห้าร้อยนี่ เครื่องปรุงเครื่องปรุงมีหมดโอ้โห ผมบอกเลยสุดๆ คุ้ม สวัสดีครับ